นี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมนะคะ รถอีโคคาร์สีแดงนะคะ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์อันนี้โฉมนี้อยู่นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 เองนะคะ พี่ๆขาอยู่ประมาณ 4,700 สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือ 2 คัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถ อีโคคาร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.2e ปี 2013 แต่จดทะเบียนการใช้งานปี 2014 นะคะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ พี่ๆค่ะคันนี้สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าปี 2013 นะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคัน คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 549,000 ประหยัดไปถึง 290,000 เลยนะ เกือบ 300,000 ค่ะ เหลือเพียงแค่ 259,000 คันนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,700 อยู่ประมาณนี้ค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวได้ ถ้าฟรีดาวจัดเต็มนะ จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 นิดๆค่ะ ประมาณ 4,900 5,000 ค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าสนใจคันนี้นะ สามารถโทรหาปรึกษาได้นะคะที่ 0961984963 ค่ะนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ คันนี้ก็เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะ ก็เป็นรถอเนกประสงค์ค่ะ ที่ใครอยากจะได้แบบว่ารถที่บรรทุกได้เยอะ เพราะว่าสามารถพับเบาะด้านหลังได้ก็วางของได้เยอะเนาะ แต่ถ้าใครที่อยากจะได้เป็นตัวซีดาน 4 ประตูเราก็มีค่ะนะคะ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4,700 เนาะ ก็รับรายได้อยู่ประมาณ 15,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยอย่างที่แจ้งค่ะ และรถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิว รถการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลยเอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมด้านหน้ากันนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้า multi reflector ค่ะ พี่ๆขาไฟตัวนี้เนี่ยค่ะ จะด้านยาวเนี่ยเห็นไหม เขาจะเรียกเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนหางปลาปะนะคะ ตัวนี้แล้วก็กระจังหน้าค่ะจะได้เป็นตัวสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ เขามีฉายานะรุ่นนี้นะเขาจะเรียกว่าอะไรตัวหน้าหนวดปลาดุก <laughs> นะแล้วก็ไฟด้านหน้าค่ะนะคะ ก็ ใสแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยเดี๋ยวน้ำหนึ่งทำการขัดเดี๋ยวดูไฟตัดหมอกให้นะสามารถขัดเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่า คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็ผ่านการตรวจสภาพมาแล้วทั้งหมด 274 รายการ เพราะว่ามี QR code อยู่ด้านหน้ากระจกค่ะ ในส่วนของแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะ ยางนะจะได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2021 ค่ะพี่ขาถ้ายางนะคะ มีแตกลายงาหรือว่า ดอกยางไม่มีแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนดูแลตรงนี้ให้ค่ะด้านข้างค่ะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะด้านข้างกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยที่เปิดด้านนอกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันตรงนี้นะคะด้านข้างมีตัว กันกระแทกมาด้วยนะคะกระจกเดิมนะคะกระจกเดิมด้านหลังก็ได้เป็นกระจกเดิมแล้วก็ฝั่งนี้ก็กระจกเดิมค่ะพี่ๆค่ะเราจะดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำถ้านำรถออกไปและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะเรายินดีซื้อคืนกระจกด้านหน้าค่ะเป็นตาโตโยต้าได้เป็นกระจกเดิมด้วยด้านหน้าแผงประตูค่ะนะคะได้เป็นแผงประตูสีดำเนาะตรงนี้ก็ดูแบบเหมือนรถสปอร์ตอะนะอันนี้เป็นพลาสติกนะก็ดูลวดลายเหมือนแบบหนังเย็บมานะคะตรงนี้ก็จะมีลวดลายค่ะพี่ๆค่ะที่เปิดด้านในเป็นสีดำนะคะด้านล่างมีช่องใส่แก้วใส่ของต่างๆนะคะภายในนะคะได้เป็นคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำค่ะได้เป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็เดินตะเข็บนะคะสีส้มนะคะแล้วก็พวกตัวน็อตแผ่นเพจต่างๆเนี่ยค่ะปี 2013 นะคะน็อตต่างๆนี่ค่ะ พาดูโครงสร้างตัวรถดีกว่าให้ลูกค้ามั่นใจนะคะว่าตัวรถเนี่ยเราการันตีสภาพเดิมอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของรอยเมคอาร์ตค่ะนี่ค่ะ รอยสวยอยู่ครบ นะคะรอยสวยอยู่ครบนะบางทีน้ำหนึ่งไม่ค่อยอยากจะดึงนะ เนี่ย เพราะว่าเราดูในส่วนของตัวประตูดีกว่านะคะว่ามีชนหนักเข้าตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะมาดูด้านหลังฝั่งนี้กันบ้างค่ะพวกตัวน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ สนใจยังไงทักเข้ามาได้นะสีอาจจะแบบว่าเจ็บจี๊ดนิดนึงสีแดงใครที่ชอบสีนี้นะคะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังผ่อนสบายค่ะเอาไปขับลูกรับส่งไปโรงเรียนนะคะขับออกต่างจังหวัดก็ได้สบายๆนะพี่ๆค่ะก็อาจจะต้องมีการพักบ้างเพราะเครื่อง 1,200 เขาอาจจะเป็นเครื่องเล็กนะสามารถไปได้ขับไปพักไปได้ค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้นะคะ เป็นโฉมของก่อนที่ เป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนอีกรุ่นหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวนี้ป้ายแดงจะอยู่ที่ 549,000 อันนี้เป็นตัว E จะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้า เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มดันฟรีดาวได้นะคะอัพจัดยอดได้เต็มดันฟรีดาวได้อันนี้ก็คือได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบส่วนด้านท้ายค่ะนะคะได้เสารับสัญญาณหลังคาเนี่ยค่ะสปอยเลอร์นะคะไฟเบรกดวงที่3นะคะ ด้านหลังก็เป็นตาโตโยต้ามีระบบ ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะมาเดี๋ยวเปิดท้ายดูด้านหลังกันบ้าง พี่ๆขาตัวเนี้ย เปิดด้านหลังตรงนี้ก็จะได้เป็นสีเงินเนาะได้เป็นสีเงิน อ่ะ นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะ นะคะเซ็นเซอร์ถอยนะคะได้เซ็นเซอร์ถอยอ่ะมาเปิดท้ายดูด้านหลัง นี่ค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังนะคะส่วนไฟนะคะไทโคยิโตะนี่ไฟเดิมจากโรงงานไฟด้านท้ายยังเป็นไฟเดิมอยู่นะคะไม่ได้โดนชนหนักมารอยเมคอัพต่างๆพี่ๆขาพวกตัวน็อตต่างๆอันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเอารถออกไปมั่นใจได้นะคะเอารถจากน้ำหนึ่งไปไม่ต้องกังวลนะเรามี warranty ก็คือว่าถ้ามีปัญหาอะไรเราพร้อมดูแลค่ะเรามีบริการหลังการขายให้ด้วยนะคะอันนี้ไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะแผ่นยางรองมีให้ครบนะคะแล้วก็ รุ่นนี้นะคะยังจะได้เป็นยางอะไหล่อยู่นะคะถ้ารุ่น ใหม่ๆเนี่ยเขาจะได้เป็นที่ปะยางนะเป็นที่อุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินแล้วก็ด้านหลังค่ะตรงนี้ค่ะสีแดงเขาก็จะพ่นเผื่อมาแบบนี้นะคะพี่ลูกค้าบางท่านเนาะเฮ้ยทำไมด้านหลังเป็นสีแดงแบบนี้ไปดูป้ายแดงได้เลยค่ะรถออกมาใหม่ก็เป็นแบบนี้ค่ะไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดต่อนะตัวนี้จะเป็น 1R นะคะ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็น 1L มีรอยปั๊มซ้ายขวาครบนะคะไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดต่อนะคะมีฉากกั้นระหว่างห้องผู้โดยสารแล้วก็ ห้องเก็บสัมภาระนะคะนี่ค่ะให้ดูฉากตัวนี้ถอดได้นะคะมาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะนี่ค่ะช่วงล่างนะคะพี่ๆขาสามารถเข้ามาทดลองขับได้มาดูตัวรถได้เลยนะคะมาดูตัวรถในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้นะคะก็เราเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้คันนี้ขอรับอยู่ที่รับรายได้อยู่ที่16,000 15,000 16,000ขึ้นไปพี่ๆขาจริงๆแล้ว 13,000ก็ไปได้นะคะ 13,000ก็ไปได้ถ้าไม่มีภาระอย่างอื่นน้ำหนึ่งบอกก่อนว่าสมมติเรารับรายได้อยู่ 15,000เรามีผ่อนอะไรบางอย่างเนี่ยสมมติผ่อน 2,000 3,000 15,000 หัก 2,000 เราก็จะเหลืออยู่ 13,000แล้วเขาจะคิดแบบนี้นะคะพี่ในเรื่องของเครดิตยังไงมาคุยกันค่ะมาคุยกันเขาจะคิดอย่างนี้แล้วเขาจะเอารายได้เราทั้งหมดเนี่ยหาร2แล้วก็หาร2ก็จะเป็นยอดผ่อนถ้าสมมติรับรายได้ 15,000ผ่อนรถไม่เกิน 7,500แต่ถ้าพี่รายได้ 15,000พี่มีผ่อนอะไรสักอย่าง 3,000 พี่ก็จะเหลือรับรายได้อยู่ 12,000 12,000หาร2เหลือเท่าไหร่คะ6,000 ก็คือจะผ่อนรถไม่เกิน 6,000 จะเป็นประมาณนี้น้ำหนึ่งถึงขอรายได้ 13,000 ก็ได้ค่ะถ้า 13,000 หาร2เหลือเท่าไหร่ เราก็จะผ่อนรถได้เท่านั้นนะคะจะอยู่ประมาณนี้นะคะผ่อนรถ 5,000 นะคะก็อยู่ 10,000 เนาะก็ 6,000 ประมาณ 6,500 นะคะแต่ว่าเราต้องไม่มีภาระอย่างอื่น แล้วก็อาชีพที่ไม่ค่อยมีปัญหาเลยที่แบบออกง่ายฉลุยเลยนะคะพนักงานบริษัทที่มีสลิปเงินเดือนแล้วก็ข้าราชการนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นๆนะคะเอ๊ะแล้วถ้าเป็นอาชีพอื่นออกได้ไหมพี่คะออกได้เช่นเดียวกันมาคุยกันก่อนค่ะมาคุยกันได้ อ่ะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 125,735 โล หน้าปัดจะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้ก็เป็นสีส้มเช่นเดียวกัน รองรับ CD FM AM นะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนอนาล็อก ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้า อ่ะเดี๋ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ พับมือแต่ปรับไฟฟ้า แล้วก็กระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้ มา ดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน อันนี้จะเป็นรถรุ่นที่ผ่อนสบาย คอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ อ่ะก็มีลายนะ มีลวดลายหน้าจอเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังห่อหุ้มพลาสติกไว้อยู่เลยนะคะ มีกระจกให้ เพดานนะคะได้เป็นสีเทาดำนะคะ เพดานได้เป็นสีเทาดำรถนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เราการันตีสภาพเดิมอยู่แล้ว ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเอาเปิดไปแล้วนี่นะ สนใจยังไงทักเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ คันนี้สีแดงสวยมากนะคะ เอาไปรับลูกนะคะ ไปโรงเรียนไปจ่ายตลาดนะคะ หรือว่า พาแบบขับไม่ ใช้งานแบบว่าเอาไปใช้งานได้หรือว่าลูกๆนะคะกำลังมองหารถคันแรก และอยากได้ ยังไม่อยากได้ป้ายแดงอยากได้มือสองให้ฝึกขับก่อนนะคะคันนี้ก็ได้ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะพี่อะไหล่หาง่ายนะคะ ในเรื่องของตัวเครื่องอึดถึกทน บอกเลยนะคะคันนี้คุ้มสุดอ่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของตัวรถต่างๆกันหน่อย รอยเมคอาร์ตสวยมากนะคะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังเดิมจากโรงงานอยู่ครบชัดเจน เบ้าโช้ค รอยเมคอาร์ตต่างๆ นี่ค่ะ สนใจยังไงทักมาค่ะ 0961984963 มก.อยู่ครบชัดเจนนะคะ ห้องเครื่องนะคะ 4 สูบก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เช็คของเหลวเบื้องต้นต่างๆ ตัวน็อตสภาพเดิมเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เบ้าโช้คนะคะ รอยปั๊มอยู่ครบชัดเจน มก.อยู่ครบชัดเจน ไฟด้านหน้านะคะ ไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน คานด้านหน้าเนี่ยค่ะ สนใจยังไงทักเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะ 259,000 กับ Toyota Yaris 1.2e ปี 2013.14 ก็บางไฟแนนซ์ก็จัดได้ 5 ปี บางไฟแนนซ์ก็ยังสามารถจัดได้ 7 ปีอยู่นะคะ สนใจยังไงทักมาค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์นะคะ จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,700 แต่ถ้าจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 5,100 จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเรารวมทุกอย่างในยอดเนาะ สนใจยังไงนะคะ ทักมาได้ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ